สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเทคนิคการดูเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลารุ่นแรกบล็อกลาแตกบางหรือบล็อกทองคำนั่นเองนะครับเทคนิคการดูจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยนะครับ อย่างแรกนะผม basic การดูนะครับเหมือนกันทุกบล็อกเลยนะผมย้ำตลอดนะครับคือ1นะผมใบหน้านะครับต้องคมชัดแบบนี้เลยนะครับเม็ดตา ลึกคมชัดปากคมชัดนะครับผมและนะครับสังเกตนะผมฟอนต์ตัวอักษรนะครับนี่ คมชัดเหมือนกันทุกบล็อกนะผมแต่บล็อกนี้นะผมลักษณะนะครับ basic เนี่ยการดูนะผมจะใช้เทคนิคการดูคล้ายกับบล็อกจีวรจุดหลังผดเกือบทุกจุดเลยนะผมมีบางจุดเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกันเดี๋ยวมาดูว่าผมอย่างแรกจบไปแล้วนะครับหน้าตาต่อมานี่ฟอนต์ตัวอักษรครับผมคมชัดลึกนะครับพระอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนศาลาพัทลุงอายุ นี่นะผม85ปีพ.ศ. 2519และจะมีดอกจันบริเวณตรงนี้นะครับจดจำให้ดีนะครับผม ใบหน้าเนี่ยดูให้ดีนะครับใบหน้าอย่าให้เพี้ยนนะครับผมและนะครับดูในร่องจีวรนะครับผม ร่องจีวรก็จะมีลักษณะนะผมเป็นจีวรจุดขึ้นมานะครับคมๆ1เม็ดนะผมลักษณะเดียวกับบล็อกลาแตกและบล็อกจีวรจุดหลังผดเลยนะครับจะมีจุดในร่องตรงนี้เหมือนกันนะครับผม และนะครับบริเวณตัวสอศาลานะครับผม บนสอศาลาก็จะมีเนื้อเกินคมๆขึ้นมานะครับ จะมีเนื้อเกินคมๆขึ้นมาเช่นกัน นะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับและนะผมที่มาครับบล็อกลาแตกบางนะครับหากเป็นบล็อกลาแตกหนาบริเวณสอศาลาตรงนี้นะผมก็จะมีเส้นแตกออกมาหนาๆคมๆชัดๆนะครับแต่หากเป็นบล็อกจีวรจุดหลังผดนะผมก็จะไม่มีเส้นแตกบริเวณตรงนี้นะครับแต่บล็อกลาแตกบางก็ตามชื่อเลยครับผมลาแตกบางก็คือจะมีเส้นแตกบางๆบริเวณตัวลาตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกเพียงบางๆนะผมจะไม่ชัดนะครับเพราะถ้าเกิดเป็นเส้นชัดๆก็จะเป็นบล็อกลาแตกหนานะครับนี่คือบล็อกลาแตกบางจดจำให้ดีนะครับบริเวณตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมคือบล็อกลาแตกบางนะครับ พลิกด้านหลังมาครับผม basic เหรียญเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะผมบล็อกนี้นะครับด้านหลังนะผมก็จะมีทั้งแบบที่มีผดและไม่มีผดนะครับคือเป็นเรื่องปกตินะผมเนื่องจากนะครับ แรกๆนะผมในการปั๊มแม่พิมพ์นะครับบล็อกนี้นะผมก็จะเป็นบล็อกลาแตกก่อนนะผมปั๊มมาสักพักนะครับตัวลาเริ่มจะบางก็กลายเป็นบล็อกลาแตกบางครับและหลังเนี่ยบางองค์นะผมก็จะขึ้นผดบางองค์ก็ยังไม่ขึ้นผดแต่ละองค์ไปนะครับองค์นี้เนี่ยมีผดบางๆนะครับลักษณะ basic เหมือนกันเลยครับผมดูจากด้านหลังบางคนอาจจะคิดว่าเป็นบล็อกจีวรจุดหลังผดเลยนะครับ นี่ก็จะมีผด basic เลยนะผมบริเวณตัวยันนะครับและจะมีผดบริเวณพื้นเหรียญบ้างนะครับผม บริเวณนี้ก็จะมีผดนะครับทั้งสองข้างนะผมตัวยันนะครับถึงจะมีผดแต่ก็ยังมีความคมชัดนะครับผม คมชัดลึกนะครับนี่ลักษณะด้านหลังก็จะเป็นยันนอโมนะครับเป็น signature ของสายเขาอ้อและเป็น signature ของเนี่ยจะนำรุ่นแรกเลยนะครับ และนะผมขยับมานะครับบริเวณหูเจาะครับผมเหมือนกันทุกบล็อกเลยนะครับรูเจาะนะผมก็จะเป็นเจาะรูกว้างๆนะครับได้จะมีบ่ารับรอยปลิ้นนะผมคมๆชัดๆนะครับและนะผมบล็อกนี้นะครับคอหูจะคอดนะครับจะแตกต่างกับบล็อกไหล่จุดนะผมนี่คอหูจะคอดเหมือนกับทุกบล็อกนะครับบล็อกไหล่จุดคอหูจะกว้างนะผมเคยทำคลิปแนะนำมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดคลิปไว้ให้นะผม นี่นะครับผมรูเจาะนะครับก็จะเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสายฝน จีวรจุดหลังพดนะครับลาแตกบางนี่คอจะคอดรูเจาะจะกว้างๆมีบารับรอยปลิ้นนะผมจดจำไม่ดีนะครับ ต่อมาครับผมนี่ ยันเสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่ดูบริเวณด้านข้างเส้นแตกบริเวณตรงนี้ก็ยังมีนะครับ เส้นแตกบริเวณตรงนี้คมๆก็ยังมีนะครับและครับผมสุดท้ายครับพลิกด้านข้างครับ ขอบตัดครับผม DNA ของพระเครื่องนะครับอาจจะนำไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นลาแตกหนาลาแตกบางจีวรจุดสายฝน หรือบล็อกไหลจุดนะครับผม ขอบตัดนะครับก็จะเป็นการตัดแบบตัดฉีกหรือบางคนเรียกตัดทรายหรือการตัดครึ่งหักครึ่งนั่นเองนะครับผม ตัดหยาบๆนะครับนี่ตัดแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับจะมีรอยฟันกินเข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับผม และนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับผม เป็นรอยขาดครึ่งหนึ่งนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับนี่เป็นลักษณะทั่วเหรียญเลยนะครับนี่เห็นไหมครับผม เป็นรอยตัดหยาบๆแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะคือแท้ดูง่ายเลยนะครับ แท้ดูง่ายแบบเบสิกมากๆนะผมนี่จำไม่กี่จุดนะครับลักษณะนะผมเทคนิคการดูคล้ายๆจีวรจุดเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับนี่นะประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการดูนะครับเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลารุ่นแรกบล็อกลาแตกบางนะผมแบบนี้นะครับมูลค่าราคาเล่นหาก็จะสูงกว่าบล็อกจีวรจุดหลังพดขึ้นมาหน่อยนึงนะผมถ้าเกิดท่านใดมีแบบนี้นะครับสภาพสวยๆผมยินดีรับเช่านะผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดง เนื้อเงินหรือเนื้อทองคำนะครับยินดีรับเช่าหมดเลยนะผมเนื้อทองแดงนะผมรับเช่าหลักหมื่นนะครับเนื้อเงินรับเช่าหลักหลายแสนนะผมทองคำรับเช่าหลักล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนก็สามารถส่งภาพมาชมได้ทาง ID Line @143tdmn มีแอดนำหน้าด้วยนะผมวันนี้โยมเมืองลุงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ